คุณพัชรศรีนะครับเบญจมาศซึ่งน้องๆคงรู้จักครับเธอเป็นผู้หญิงเก่งครับสาวมั่นแล้วก็เพิ่งผ่านวัยสาววัยรุ่นมาหยกๆนะครับเป็น
<laughs> แต่แหมคุณหมอคะยังไม่ได้ผ่านวัยรุ่นค่ะยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่ได้ไหมคะ
รุ่นนะครับวัยรุ่นนะครับ
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยเป็นจดหมายของวัยรุ่นโดยแท้บอกว่ากำลังเรียนอยู่ชั้นอุดมศึกษาค่ะเปิดทีวีช่อง3ดูรายการนี้ก็เลยอยากจะทราบอยากจะบอกปัญหาของตัวเองให้คุณหมอนั้นช่วยแก้ไขหน่อยบอกว่าผมนั้นเข้ากับผู้หญิงไม่ได้เพราะว่าอายจึงไปอยู่กับผู้ชายด้วยกันอ้าวถ้าเจอผู้ชายหล่อๆน่ารักมักจะชวนไปนอนด้วยทำยังไงดีครับ
อันนี้เลยครับกะละแมเจอผู้หญิงแล้วมันอายเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุที่จะไปอยู่กับผู้ชายนะผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ย
โอ้โห นั่นน่ะสิคะแบบไม่ใช่พออายจากผู้หญิงปุ๊บอุ้ยไปหาผู้ชายเลยดีกว่าอันนี้แสดงว่าเขาจะต้องแบบชอบในเพศเดียวกันอยู่แล้วหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
นึกอยากต้องบอกน้องก่อนว่าที่หนึ่งเนี่ยน้องคงชอบผู้ชายด้วยกันอยู่นะครับแต่อันที่อายผู้หญิงก็เพราะว่ามันอาจจะไม่ชอบลักษณะแบบนั้นนะครับทีนี้เจอผู้ชายปิ๊งไม่ได้ถ้าหล่อๆเมื่อไหร่ถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ถามว่าจะต้องทำอย่างไรเนี่ยนะครับ
ทำยังไงคะ
ถ้าถามผมผมก็เรียนหนังสือคุณกะละแมว่าไหมครับเพราะว่าบางทีมันมาไกลเกินกว่าที่เราจะไปบอกคือเราคง
ค่ะ ค่ะ อืม
อยากจะถ้าเกิดตอบอย่างเป็นทางการเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่านี่ต้องพยายามไปชอบผู้หญิงนะ
แหมแต่ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนน้องที่เคยเขาเป็นไปแล้วสมมติว่าเขามันก็เปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะคะบางคนเป็นตั้งแต่กำเนิดเป็นตั้งแต่แบบเด็กเล็กๆมันบางทีมันเปลี่ยนกันไม่ได้จริงๆถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเป็นไปแล้วเนี่ย
ใช่
เขาอยู่ที่ว่าเขาต้องทำตัวอย่างไรให้เหมาะสมจะดีกว่า
เห็นไหมครับเป็นมุมมองที่ดีสำหรับน้องๆเลยเนี่ยนะครับว่าผมก็เห็นด้วยว่าถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ไปแล้วไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนวิปลาสเรายังเรียนหนังสือได้เรายังทำงานได้เพียงแต่เรากลายเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชาย
ค่ะ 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 อืม
ซึ่งก็ไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนคนส่วนใหญ่แต่เราก็ยังเป็นหน่วยหนึ่งสังคมที่มีประโยชน์ได้จริงไหมครับ
ค่ะ ทำประโยชน์ได้อย่างนี้ตอนนี้เรียนอยู่อุดมศึกษาก็ควรจะพยายามเรียนให้จบตั้งหน้าตั้งตาเรียนไปหาความฝันของตัวเองไปเราอยากทำอะไรอยากมีอะไรอยากเป็นยังไงบ้างพยายามทำในเรื่องดีๆคิดเรื่องแบบเจอคนหล่อๆมากแล้วก็พยายามปิดตาว่าเวลาเจอคนหล่ออะไรเงี้ยนะคะเดินหลีกๆไปบ้างจะได้ไม่เกิดแหมความรู้สึกจะแหมชวนเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยแล้วทีนี้พอเจอผู้ชายหล่อๆน่ารักแล้วก็ชวนไปนอนก็แปลว่ามันอาจจะมีพฤติกรรมนะครับที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเปลี่ยนหน้าไป
ค่ะ ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นอาจจะเกิดโรคได้
ใช่ครับจริงครับกาละแมเพราะอันตรายมากกว่าผู้หญิงอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการศึกษาวิจัยพบว่าการมีความสัมพันธ์กันทางด้านหลังเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อเอดส์มากกว่าด้านหน้า5 เท่าครับ
ว้าย
นะครับ
แล้วแหมของอย่างนี้นี่มันเป็นความรู้สึกแหมความต้องการจากจิตใจถ้าบอกว่าแหมเจอคนหล่อทีไรอดใจไม่ไหวทุกทีต้องเขาจะต้องป้องกันหรือว่ามีอะไรไหมคะ
ใช่ครับคงจะต้องป้องกันยังต้องบอกน้องว่าถ้ายังมีพฤติกรรมอันนี้นะครับอย่าลืมสวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง
อ
และต้องใช้เจลืหล่อลื่นด้วยไม่อย่างนั้นแล้วมันเกิดการฉีกขาดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันติด้โรคได้ง่าย
ม โอ ค่ะ
นะครับแต่อยากจะฝากว่าเรียนหนังสือดีกว่าเนาะ
ใช่
นะครับ
เจอคนหล่อปุ๊บปิดตาเดินหนีไปอีกด้านนึง
เดินหลบๆไปนะครับผมว่าไปคุยกับสาวๆไปแบบเพื่อนๆกันจะดีกว่า
<laughs> อ่ะก็อาจจะได้มุมมองของสาวๆค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
รักคืออะไร